สวัสดีครับ และนี่ก็คือเกม PUBG MOBILE ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในธีมของหุ่นยนต์นะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ไอ หุ่นยนต์ในเกมเนี้ยมันจะเป็นยังไง เอ้า แล้วมาบิน ตัดหน้ายานได้ยังไงเนี่ย ไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ย เดี๋ยวก็โดนชนตายห่าหรอก อู้ บูสไกเชีย อ้าว มียานสองลำมาเพิ่ม เยดโด เหมือนจะ เหมือนจะจอดปะไอยานสองลำเนี้ย มันจอดนี่หว่า แสดงว่าเราเอ้ย มันลงด้วย แสดงว่าเราเราลงไปเล่นบนยานได้แน่ๆเลย ว่าแต่เพื่อน ไปไหนอะ อืมลอตฮอกเหรอ เหมือนเพื่อนจะบินไปทางลอตฮอกนะ หรือว่าตะคูนวะ อาจจะเป็นตะคูนก็ได้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ใครยิงวะ เฮ้ย ของพี่ไอ้น้อง เฮ้ย ปืนแม่เหล็กไฟฟ้า ช่องสามเหรอ เฮ้ย ใช้สูตรเล็ง กดเล็งไม่ได้ เอ่อ ยิงก็ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ อาจจะใช้ข้างนอก ยิงเลยได้ เฮ้ย มีอะไรแบบ อะไรอ่ะ อ๋อ กดค้างเป็นการชาร์จ เหมือนดินหินป่ะ ก็ยิงออกไป เพื่อ ยิงรถได้ไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยดีดีดีของดีอันนี้ของดีของดี เอาไว้ยิงพวกรถ อย่างชอบเลยวะ เป็นการส่งเบอร์สองให้ เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ปองร้าย โอ้โห แค่นี้ก็ต้องโกรธกันด้วย ไอ้เวรเอ้ยปาเบอร์ไม่อีกเอา อ๋อ ควันนะเป็นควัน ไอ้หมอนี่มันปองร้ายที่หยอกเล่นหน่อยตัวเอง ไม่เห็นต้องโกรธกันเลย ไอ้เหี้ย เออ มัน มันมาแก้แค้นแน่ๆวะ มันต้องมาเอาคืนเราแน่ๆเลย เอ้ย พวกกัน พวกกัน อ่ะ ขังกูอีก เอ้า มึงขังกูใช่ไหมได้ เต้นโชว์แม่งไง ได้ทั้งวันนะครับ <laughs> ติดตาม เต้นเต้นคู่เต้นคู่ <laughs> เออเต้นคู่ <laughs> เออไอ้เหี้ยฮาดีว่ะเฮ้ย ฮ่าโถ จอก บอทบอทเมื่อกี้บอทกระเป๋าเต็มแล้วเหรอ หนักอะไรวะ <laughs> มันเอามาดูดคนได้ด้วยเหรอเมื่อกี้มาดูดกู้ โอเค เออมันหนัก อ่ะ มันหนักอะไรวะ อันนี้ ใช้เลยแล้วกันหนักกระเป๋าวะไอ้เข็มเนี่ย อ่ะไอ้แค่นี้ก็ยืนขวางอีกแก กูก็มีนะ <laughs> กระสุน ไปไอ้เหี้ย เดี๋ยวบอกนะมันขึ้นมา แอบ แอบแอบแอบมันจะยิงมันจะยิงแอบ ปึ๊บ นั่นแน่นั่นแน่ อะไรเงาอ๋อเงายาน โอเค เพื่อนไปด้วยเพื่อนเราพวกกันเราพันธมิตรกัน นั่นพิมพ์อะไรวะ อืม จะชนน่าจะชน แล้วข้อความที่พิมพ์อยู่ไหนวะ หาไม่เจอช่างมันแล้วกัน เออโอเค <laughs> อยู่ด้วยกันเลย
ใครอยู่ก็อยู่ ไก่ปู
อ๋อมันมาเอามอไซค์ มันจะบอกนะขับรถหามอไซค์ โอ้โห อ๋อน้ำมันคันนี้มันจะหมดโอเค ใครวิ่งมา ไปด้วยเฮ้ย เอ้า ไอ้เชี่ย <laughs> ไปกับเบอร์หนึ่งก็ได้วะ เบอร์หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเบอร์สี่เราโดนทิ้ง ว่าแต่เบอร์สองทำไมเลือดมันลดเยอะจัง ไปด้วยไปด้วย ไป ไปด้วยกัน <laughs> เบอร์สี่ไปยิงเบอร์สอง ไอ้เบอร์สองมันยิงล้อโอ้โหโคตรเหี้ยเลย <laughs> เออไปทำเขาทำไมเนี่ยกระโดดขึ้นมาบนรถได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวไปหารถมาให้เดี๋ยวไปหารถมาให้มาแล้วเพื่อนมารับแล้ว ไอ้เบอร์สองโดนแกล้งนอกอีกเดียวงอนไปเลย อืม ไปลุย ไอ้เหี้ยแต่วงก็อยู่แค่นี้เองเราไปเลยดีกว่า เบอร์สองช่างมันแล้วกัน เหมือนมันรอวะเฮ้ย <laughs> เออยิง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 ยางมันยิงยางมัน <laughs> เออยิงไล่ยิงยางมัน <laughs> ยิงล้อมันสิวะ ทำไมล้อมันไม่แตกอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหาย ไป <laughs> ไปเราไปกันดีกว่า ช่างมันเถอะ เหียน้ำก่อน <laughs> ไอ้เบอร์หนึ่งฉลาดมีเบรกมีเบรกมีหยุดรถเออ ผมไม่ต้องไปยิงใครแล้วไอ้ เฮ้ยหุ่นยนต์ เฮ้ยไปด้วยไปด้วยจอดที่จอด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  ไปด้วยไปด้วยเออ นั่งหุ่นยนต์ดีกว่า <laughs> ทางเบอร์สองเถอะเรา เราไปกันแค่นี้ก็ได้ ว่าแต่หุ่นยนต์มันทำอะไรได้ทำอะไรได้วะ ยิงเรานั่งอยู่ข้างหลังเบอร์สี่นะโอเค เฮ้ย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 ลงได้เหรอ เฮ้ย มึงอยู่เฉยๆดิ
Our vehicle is smoking.
โอ้โหเหี้ยเอ้ยมันมีสองตัวเหี้ย
Excellent work. Excellent work.
เออ
Excellent work.
เบอร์หนึ่งมาแล้วเบอร์หนึ่งมาแล้ว
Excellent work.
อาจจะรอดนะต้องต้องต้องแอบเฮ้ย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  ปาไปไหน
Thank you.
โอ้โหยิงไม่ทันมันอีกไอ้เหี้ยอ้อยไปไหม ฮะ อ่ะเบอร์หนึ่งไปแล้วเลยโอเคบายบาย เหี้ยเอ้ย
Excellent work.
เติมยาไม่ทัน แล้วไอ้เบอร์สองมันรอดไอ้เหี้ย มีข้างหลังเหรออ้า เออแล้วมันรอดไอ้สัตว์เอ้
Excellent work.
ย ขึ้นด่านได้ไหมวะ ขึ้นแม่งเนี่ย ไหนๆเพื่อนก็ตายห่าหมดแล้วเอ้ยมีใครวิ่งอยู่กลางนะกลางทุ่งหญ้า เฮ้ย อ้าวมีสองตัวด้วยบอท ขอแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่ง ไหนวะ อ๋อมันบินมันมันมันบินมันบิน มึงจะบินไปไหนรถมันเร็วกว่าเว้ยชน <laughs> อย่างนี้ต้องซ้ำต้องซ้ำ อ่ะไม่โดน ไหนวะ นี่นี่นี่เห็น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  เหยียบเข้าไป เรียบร้อยโอ้